เฮ้ย นี่มันร้านเหล้านะเว้ย ไม่ใช่ศาลาสวดศพ หดหู่ชิบหายเลยว่ะ
มาพวกเราเดี๋ยวก่อยชน
ชน
มาชนชนชนมาพีทมา
เฮ้ยมึงจำตอนปีหนึ่งได้ปะที่พีทอะแม่งทำกูเกือบช็อกตาย
ตอนไหนวะ
ก็ตอนที่มันจับกูไอ้ทาร้ายเป็นผัวเมียไง
เอามึงจำไม่ได้เหรอ ก็วันเกิดไอ้พีทไงที่ไอ้พีทมันจับกูกับไอ้แสนแก้ผ้าแล้วไปนอนเตียงเดียวกันน่ะ
อ๋อกูจำได้แล้ว
แม่งโคตรอยากโดดถีบขาคู่ที่หาย
ถีบไอ้พีท
ถีบมึงคู่เนี่ย คิดแล้วแม่งตลกว่ะ เพราะอย่างเงี้ยไอ้ก้าวมันเลยหึงกูกับมึงไง ตลกปะตลกปะ
ฮะ
ตลกปะ
ก็มันเรียกว่าฮาดีกว่า
กูไม่ตลกว่ะ
สำหรับเพลงต่อไปนี้นะฮะ สำหรับใครสักคนนะครับที่เคยรักกันครับผม
ท่ามกลางสายฝนที่หอม ท่ามกลางคำว่าเราที่เป็น อดีตไป ท่ามกลางเงาของไฟที่สะท้อนบนถนนใหญ่รับรู้ถึงความสะใจ ของใคร บางคน เธอเก่งที่ทำให้ฉันยังจำเธอไม่ลืม เธอเก่งที่ทำให้ฉัน
ถ้ามึงยังลีลาอยู่แบบเนี้ย แล้วเกิดมึงเสียมันไปขึ้นมาจริงๆมึงจะหาว่ากูไม่เตือนไม่ได้นะเว้ยพีท
เพราะเมื่อเราทะเลาะกันข้ามคืนไปแล้วนะ เราก็ไม่รู้มันไปจบเมื่อไหร่ ต่างฝ่ายต่างทิฏฐิ กว่าจะรู้ตัวอีกที ก็คืนเดียวก็ไม่ได้แล้ว
โอ้ที่รัก ฉันแพ้ให้เธอทุกทาง
ที่ผ่านมากูคิดไปตลอดเลย มึงคุยกันยังไงวะแล้วมึงเจอหน้ากูอะ มึงนัดกันยังไงวะ เดี๋ยวหลอกพี่ๆกันนะน้องแบบนี้เหรอวะ
ไม่ว่ายังไง คำว่ารักก็ยัง
กลับละ
เออ
เอา ไปดิ
ไปดิ
ไปก้าว ไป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  ไป
ไอ้พีท เราจะคุยกันดีๆไม่ได้หรอวะ
มึงมีอะไร
มึงยังโกรธกูเหรอ
ไปถึงไหนแล้วอะ มึงกับเด็กนั่นน่ะ
เฮ้ยพีท กูรู้นะว่ามึงหึงกูอะแต่ กูกับเด็กนั้นไม่มีอะไรกันเลยจริงๆมึง
ไอ้เด็กนั่นมันเหี้ยกูขนาดเนี้ยมึงยังยิ้มได้อยู่เหรอวะ นี่มันเห็นเป็นเรื่องตลกไว้ก้าวฮะ
เออ
เหี้ยมึงแม่ง
กูรู้มันเหี้ยเว้ย แต่มันก็แค่เด็กคนนึงปะวะแล้วกูก็สอนมันจบแล้วอะ ไม่มีอะไรแล้วมึงกูไม่เจอมันแล้ว
มึงไม่เจอมันแล้วเหรอ มึงเลิกตอแหลกูไอ้ก้าว